สวัสดีครับพี่น้องผม พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ครับ มื้อนี้กับพ่อกันคือเก่าครับพี่น้อง เข้าไม้เก่าครับพี่น้องมื้อนี้ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนั้นพานเตา ครับพ่อใหญ่สถิตหน่อย มื้อนี้น้ำขึ้นพี่น้อง มือเบียงคนน้ำไหลอยู่ครับ ท่วมคู่แท้ขั้นนี้เลยนี่ขั้นที่ย่างมานี่ ไหลอยู่นี่พี่น้องเลย น้ำขึ้นไหลออกเป็นให้หน้าไหลออกครับท่านนี้ ให้หน้าให้นี่ ไหลออกมาสู่หนองนี่ครับ มาซ้ำเบิ่งพี่น้อง อากาศกะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดคือเก่าครับ คึมคึมบดบดคือเก่า นี่อีกจักหน่อยก็สิแดดได้นี่ มันแดดบ่ดีปานใดดอกช่วงนี้มัน สีฟ้าไหล เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิมีตัวบ่มื้อนี้ มื้อนั้นได้สองแต้ม มันเป็นน้ำ มื้อนั้นน้ำน้อยเนาะมื้อนี้น้ำหลายพี่น้องเอ้ย ก็สิเหลี่ยมแน่ถ้าบ่มีแว่นตานี่จบเลยนี่ พานเต่าบ่ได้ออกมามื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งพี่น้องสิมีตัวบ่ เออมื้อนี้มาครับเอาผากระบอกเก่ามาแล้วพี่น้องนี่ <laughs> มื้อนี้ผากระบอกเก่าออกงานก่อน เดี๋ยว ยางมันติด เป็นเขียวขี้เมีย <laughs> ต้องเอามาใส่งานจังหน่อย ลุ้นเบิ่งกันพี่น้องสิมีตัวบ่ ปลาอยู่ลึกๆพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้ว โอ้ตัวเนาะ โอ้พูดขึ้นพุ่นโอ้ โอ้เหลียวบ่เห็นพี่น้องเอ้ย โอ้ยขึ้นพุ่นสัมพี่น้องเอ้ย ขึ้นฟังพุ่นครับ โอ้ จ้องแต่บางปี พูดพูดอยู่ใกล้ๆ ปาดขึ้นมาบ่นอบัดพี่น้อง ไกลคักแท้ โอ้ ไปไกลจ่อย เลาะฟังไปเลย ไปดูพี่น้องไปดู บักไหลครับบักไหล กำลังมาครับกำลังมา อู้ถ่ายได้บ่เนาะนี่ ข้างงามไหมพี่น้องเอ้ย ไปดูครับ ก็สิมาหนีบ่ล่ะ อู้กลับขึ้นซะเนาะอู้ กลับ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  กลับซะเนาะพี่น้องเอ้ยกลับซะเนาะ อู้กลับขึ้นซะเนาะ อู้ กลับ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  กลับแล้วเนาะ ปีนทองล่างเลย หอยไปก่อนหอยไปก่อน โอ้โห ถึกใส่เลยพี่น้องเอ้ย จะว่าหลุดเหรอ คือจะปีนล่างๆ ยังบ่ล่ะ อู้ยังอยู่พี่น้อง อู้ต้องลงครับงานนี้ต้องลง ต้องลงไปเบิ่งครับ มันลอยมาทางหลังไหม ลอยมาข้างหลังไหมพี่น้อง พูดครับ ถึกมองจังไหนเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> มาผู้เดียวมันเป็นทีเดียว เดี๋ยว โยนลงไปก่อน โอ้ ว่างเดียวบริของไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย แม่นกับบอกใส่ ไปไหนบ้างนี่ ของเสย ย่านเขาบ่สอดนะ คันบ่สอดมันสิ แกงเก่งก่อน โอ้ย ลอยมาทั้ง ถึกไปจังได โอ้ อู้บ่สอดอีหลีพี่น้อง เป็นเสียวๆอยู่เด้นี่ นี่ โอ้ย โอ้ยิงน้ำกลนเนาะ โอ้ เสียบทั้งหลังอีหลีตัว <laughs> ยิงน้ำกลนพี่น้อง เสียบข้างหลังเสียบข้างหลัง ว้าย ถ้ามันดึงไปมันจะหลุดเด้ เสียบด้านหลังพี่น้อง <laughs> ลอยอุหลุดหลุดมาจากทั้งพี่ ว้า มันแล้วมันแล้วแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง พูดคนละเหลียวเบิ่ง ตั้งแต่อยู่ทั้งพูนครับพี่น้อง ป่ามาทั้งหลังพี่ ชะโดเหลียวเห็นตั้งแต่พี่อยู่ต้นตาลพี่น้องเอ้ย บัดมาหอดวังเนี่ยกลับขึ้น สิหนีกับเฝ้าอ้วยด้วย ยิงน้ำกลเลย แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง แต้มแรกเป็นปลาโดครับ ปลาคอตัวใหญ่ๆมากแม่ปื๊ด ยิงบ่ทันพี่น้องเอ้ยบ่ขึ้นให้เนาะ ไปเดี๋ยว ขออนุญาตปลดก่อนครับ <laughs> ถือกลางหลัง บ่กลางดีมาเลย กำลังที่กลับขึ้นใส่เลยด้วย ถือเกินพอดี คือดินคือยังถือหัวนี่ ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดแล้วกันพอกันถึงต้นใหม่ที่เขาพี่น้อง โอ้แดดแห้ง มาพี่น้องบัดมาลุ้นกันต่อครับ โอ้เสียสีเลี้ยวได้ก็เมื่อยแอแลกันเลยพี่น้อง เฝ้าลงกกใหม่เนาะ ปลาจังได้ลอยมาข้างหลัง ก็แนมเบิ่งเลยอยู่หรอกว่างวกไปเบิ่งเลยอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเที่ยครับทางหลังนะครับ ปลาคอน้อยยังก็เห็นอยู่วังต้นตาล มองยิงปลาโดได้เมื่อกี้นี่งวกไปเห็นเลยงวกไปศพจังวางได้บ่ เอาขึ้นปล่อยไปทั้งเทิงเลยครับพี่น้อง เพราะในตายได้วี่หัวเวิบอยู่ ปลาคอตัว ใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้องโลกลัวอยู่ดอกแต่ว่าบ่ทอบ่ใหญ่ทอปลาโดตัวนี้หรอก เขาลอยอยู่เลึกๆพุ่นเนาะ ยิงบ่ทัน เดี๋ยวลุ้นต่อเบิ่งมันสิออกมาอีกบ่ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มพี่น้องเอ้ย ลุ้นไปเรื่อยครับ นั่งโดนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นโผล่มาเลย ว่าสิลงไปขึ้น ต้นทมหน่อยต้นนั้นครับพี่น้อง ป่ามันเป็นหุบบอน ซ่อมมึงหลายเสียแล้วมันปับปับอยู่ใต้ต้นมันเป็นทางน้ำไหลกันครับมัน เดี๋ยวจะพาไปขึ้นต้นทมต้นนั้นพี่น้อง ไปไปพอกันอยู่ต้นทมเลยครับ ทมหน่อย เอาครับพี่น้อง ลงมาแล้วเรียบร้อยโอ้หมดจอจน จนว่าแข็งเบิดพี่น้องเอ้ย สิประมาณ สามโลอยู่ดอกปลาตัวนี้ เดี๋ยวเต็มเดียวเลยพี่น้อง โอ้ยต้นทม พอปลาแล้วก็บ่ได้ยิง พอตัวเดียว อุตส่าห์มาจากต้นแจมือเศร้านี่น้ำขึ้นมือบัดย่ำแรงมาลงพี่น้องเลยนี่ เต็มเดียวโคโล ไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมายี่อีกที่เก่าละ ที่เขาไปทางในพุ่นละ ไปคลิปหน้าจังพอกัน สวัสดีครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับ